เออ
พร้อมยัง
เอามาจับ
อ่ะพี่ปาย วันเกิดที่ผ่านมา
วันเกิดที่ผ่านมา
happy มาก
moment เป็นยังไงบ้าง
moment เป็น moment ที่อบอุ่น เป็น moment ที่อบอุ่นมากเลยครับวันเกิดในปีนี้ ก็มาในธีม Have a Day ทุกคนไปให้กำลังใจกัน แล้วก็ไปร่วมสร้างความทรงจำด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นนุ๊กธนดลก็ไปเพื่อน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 ทุกคนไปร่วมแสดงความยินดีใช่ครับ
แฟนๆก็ยังเหนียวแน่นเหมือนเดิม
ในงานประมาณ 3,000 กว่าท่านเลยครับ ใช่
เต็มเต็มเลย
เต็มเต็มเลย แน่นๆเลยค่ะ
จริงๆเราไม่ได้คาดหวังว่าแฟนคลับจะมาเยอะขนาดนี้ด้วยตอนแรก
ทีแรกคิดว่าประมาณพันกว่าคน แต่เกินคาดมากเพราะว่าหน้าประตูก่อนประตูจะเปิดอ่ะคนรอหน้าประตูประมาณ 2,000 ท่านเลยครับ ใช่
พอมันเห็นแล้วมันเป็นยังไงบ้างแฟนๆมารอแบบโอ้โห
มันดีใจมันแบบปลื้มมากที่แบบว่า เป็นครั้งแรกที่จัดงานที่กรุงเทพด้วย เราก็เลยแบบว่าคาดหวังมาก อยากให้ทุกคนมารวมกันเยอะๆ
แต่ปายไม่กลัวแบบแฟนๆต่างจังหวัดน้อยใจหรอว่าแบบไม่ได้ไปจัดต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ย
แต่ปีที่แล้วเราจัดที่ต่างจังหวัดไปแล้ว ปีนี้เราเดี๋ยวเขาจัดกรุงเทพหน่อยนะ มันน่าจะใกล้ทุกคนดีใช่ครับ
มีโอกาสได้คุยกับแฟนคลับไหมว่าแบบมีคนเดินทางต่างมาจากแบบที่ไหนไกลสุดอะไรอย่างเงี้ย
มีมาจากเรา
โอ
ใช่ครับผม้เดินทางมา แล้วก็มีมาจากปากใต้ยะลาก็มาครับใช่
แต่ก็มี live stream ก็เป็นพันคนเป็นหลายพันคนเลยว่า
live stream 6,000 ท่านครับ ที่อยู่ในกลุ่ม
คือปีนี้ก็คือแบบจัดเต็มมากปีที่29ออกไป
จัดเต็มเพราะว่าปีหน้าก็เลข3แล้วครับ ก็เลยจัดหนักจัดเต็มเลยปีนี้
กดดันไหมปีนี้จัดเต็มแล้วปีหน้าเลข3แล้วด้วย
ปีหน้าน่าจะเป็นแบบเป็นคนปวดหลังธรรมดานอน
เอออ่ะ
พูดถึงของขวัญ
อะไรนะครับ
คนโฟกัสไปแบบว่าที่แฟนคลับมอบของ
ก็ปีนี้ก็ยังคงมีเหมือนเดิมใช่ครับผมก็ยิ่งใหญ่ เพราะว่ามีโซนที่ให้ถ่ายรูปข้างๆอยู่ใช่ครับเป็น
หลักล้านหลักล้านเลยไหม
ก็ เกือบๆครับวันนี้มีเค้ก29 ชั้นใช่
เป็นเค้กเงินใช่ไหมคะ
เค้กหนึ่งครับใช่ใช่ใช่
ของขวัญอะไรคนก็ลุ้นของขวัญพี่นุ๊ก
ของขวัญ
รถสปอร์ตสรุปรถสปอร์ต
ขอบคุณสำหรับรถสปอร์ตที่ซื้อให้ด้วยนะครับแบบว่าเกินคาดมาก
เออ
ไปไหนก็พกพาไปได้สะดวกมาก เพราะว่าเขาซื้อรถบังคับให้ผมเองครับ
ผิดหวังไหมของขวัญตอนแรกแบบเป็นรถสปอร์ตจริงๆแต่มาเป็นแบบของแบบ
ไม่ผิดหวังครับดีใจดีใจมากที่ได้รับเป็นไม่ว่าจะเป็นรถสปอร์ตแล้วก็มีกำไลที่มอบให้ด้วยใช่ครับ
เออ
อยากได้อันไหน
ก็อยากได้รถสปอร์ตเหมือนเดิมครับ
ของขวัญให้ตัวเองเรามีอะไรบ้าง
ของขวัญในตัวเองปีนี้ที่อยากจะทำก็คืออยากมอบรอยยิ้มให้กับแฟนคลับ แล้วก็
เออ
มอบรอยยิ้มให้กับคนรอบตัวครับใช่
เราได้คิดโปรเจกต์อะไรใหม่ๆ เตรียมตัว
เตรียมตัวมีโปรเจกต์เดือนหน้ามีโปรเจกต์รักนาตะวัน
อ่า
ครบรอบ5 ปี
ก็เป็นของขวัญที่จะมอบให้แฟนๆด้วย
ใช่ครับ
วันไหนนะวันไหน
ประมาณปลายเดือนมิถุนาครับ
ไปเดือนมิถุนา
ใช่ครับ
เพลงใหม่เรามาหรือยังคะ
เพลงใหม่มาแล้วครับเพลงใหม่ฝากด้วยนะครับ BYS ปล่อยในวันที่23 พฤษภาคมนี้ครับ ใช่
เป็นแนวเพลงแนวไหน
เหมือนเดิมเลยขอบคุณแฟนคลับครับ
เหมือนเดิม <laughs> เอาเหรอ
ใช่
ก็คือเป็นเพลงที่มอบให้แฟนคลับด้วย
ใช่ครับ
ก็คือจะได้ฟังกันวันนั้นเลย
ได้ใช่ครับ
ตอนฟังสดอะนะ
ก็ตามจริงทุกคนได้ฟังสดแล้วในวันเกิด
อ่า
แต่วันที่ 23 นี่ปล่อยเพลงเต็มครับ
MV มีด้วยใช่ไหมฮะ
มี MV ด้วยครับ
โอ้
อย่างเรื่องทำบุญล่ะคะพี่ปายเรื่องทำบุญกับแฟนคลับตอนนี้ปีนี้ปีหน้ามีโปรเจกต์กับที่วัดที่ขอนแก่นอะไรอีกไหม
ปีนี้มีโปรเจกต์ที่ปายไปร่วมทำแล้วก็คือการปูกระเบื้องของโบสถ์ใช่ร่วมแล้วเรียบร้อยครับ
ของที่
ของที่วัดใบบุญผาสุกประสิทธิการามจังหวัดขอนแก่น
ขอนแก่นก็คือร่วมงานร่วมกับทางพี่นุ๊กด้วย
ก็ร่วมด้วยกันครับแล้วก็มีการสร้างเมรุที่วัดศาลาแดงด้วยครับ
ถึงไหนแล้วครับ
เมรุก็
เสร็จยัง
ใกล้จะเสร็จแล้วครับ ใช่
ก็ยังคงทำบุญร่วมกันด้วย
ใช่เพราะว่าเรามาจากคู่บุญใช่ครับ
หลังจากนี้ล่ะคะจะมีโปรเจกต์คู่กันอีกไหมงานใดๆอะไรอย่างเงี้ย
มีโปรเจกต์คู่กันอีกแน่นอนครับผม
ก็รอติดตาม
รอติดตามเลยครับ แน่นอนครับ
โอเค
ขอบคุณครับ
เจอกันนะครับบ๊ายบาย ภาพนิ่งก่อน